การทำงานของพี่เนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับ visual เป็นหลักการวาดภาพ การลง detail ที่มันมีรายละเอียดเล็กบ้างใหญ่บ้างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีสีสันที่สดใส Professional ความเป็นมืออาชีพที่ต้อง Perfect มาพร้อมนวัตกรรม เทคโนโลยีให้ทุก Functional มีความคุ้มค่าใช้ได้จริง Personality การที่เหมาะกับเราเข้ากับรูปหน้าก็ยิ่งเพิ่มความมั่นใจได้อีกขั้น การที่เราได้ใส่แว่นที่มันแบบเหมาะกับค่าสายตาของเราเนี่ย มันทำให้เราเห็นรายละเอียดทุกอย่างชัดเจนทำให้การทำงานเนี่ย smooth แล้วก็ง่ายขึ้นมากๆค่ะ
เลนส์ที่คุณจิเลือกจะเป็น Office Lens เราก็ต้องดู Activity การทำงานของลูกค้าก่อน คุณจิเนี่ยทำงานเกี่ยวกับการดีไซน์การออกแบบเยอะ ต้องการระยะกลางใกล้เนี่ยที่คมชัดเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นความเป็น Personalize ของเลนส์ตัวเนี้ยจะมีค่อนข้างสูงเลยครับ
มันเหมือนกับการได้มา customize แว่นที่เข้ากับ character ของเราจริงๆ เขามีกรอบแว่นให้เลือกหลากหลายมากเลย ตั้งแต่เรียบๆไปจนถึงแฟชั่นมากๆ จิคิดว่ามันมี range ที่เหมาะกับทุกคน สุดท้ายเราก็ยังได้แว่นที่มันเหมาะกับทั้งการใช้งานและเหมาะกับรูปหน้าของเราด้วยค่ะ